ลูกน้องเมื่อเวลาที่ จำเป็น อย่าเอาเปรียบพวกเขา อย่าโกงพวกเขา ปกครองพวกเขาด้วยความ ไม่ลำเอียง อย่าแบ่งฝักแบ่งฝ่าย และที่สำคัญให้ทำตัวเป็นตัวอย่าง ให้ลูกน้องเห็น มีแต่เสียงสั่งทางโทรศัพท์ แต่ไม่เคยไปอยู่ในจุดที่ลูกน้องลำบากเลยไม่เคย ไปยืนพูดกับลูกน้องที่หันปากกระบอกปืนไปหาข้าศึก ไม่เคยไปยืนพูดกับเขาเลย แล้วลูกน้องหันซ้ายหันขวา เขาจะ อบอุ่นไหม ไม่เคยมาตรงเวลาเลย มีแต่สั่ง นั่นคือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับลูกน้อง ทุกอย่างพวกนี้ มันประกอบกันมาอยู่ในความเป็นผู้นำทั้งหมด น้องๆทั้งหลาย อยากให้มีเพื่อนรัก มีลูกน้องเคารพมีผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชา เชื่อมั่น น้องต้องทำตัวแบบนี้ ทำตัวเป็นตัวอย่าง เข้าถึงพวกเขาทุกคน เข้าถึงหมายถึงเข้าถึงจิตใจเขา น้องนั่งคุยกับเพื่อนเนี่ย เห็นเพื่อนนั่งเหงาๆเสื้อเก่าๆ เคยถามเขาบ้างไหมว่า สบายดีไหมเพื่อน แม่เป็นยังไงบ้าง เขามาเรียนสายทุกวันหัวหน้าห้องเคยถามไหม ว่าเพื่อนเป็นอะไรถึงมาสาย ตำหนิอย่างเดียวอย่างนั้นหรือ เพื่อนเขาอาจจะ มีความจำเป็นที่มาสายทุกวัน อาจจะสาย1 นาที5 นาที มันมีสาเหตุ มันสมควรแก่เหตุหรือไม่ หนึ่งในการลงโทษ ต่อลูกน้องก็คือ มีเหตุมีผล แล้วน้องๆลูกน้องก็จะ ศรัทธากับพวกเรา ในภาวะความเป็นผู้นำ ไปที่ไหนลูกน้องก็อยากไปด้วย ไปรบลูกน้องก็อยากจะวิ่งออกข้างหน้า ลูกพี่ไม่ต้องไปพวกผมไปเอง มันจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเขาไม่เคารพอะไรมีแต่เอาเปรียบเขามีแต่ด่าเขามีแต่ ไม่เคยถามเขาเลย เขาอยู่ยังไงอะไรยังไง ถึงเวลาหนึ่ง ประสิทธิภาพของงานมันก็ ไม่ 100%
วิดีโออีกสักรอบไหมคะ ชาวระนองรักแม่ทัพกุ้งชาวระนองรักแม่ทัพกุ้งชาวระ